สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อที่จะสร้างโกดังหรือโรงงานขนาดเล็ก ในวันนี้ผมมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งมาแนะนำ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ซอยวัดพระเงิน บางม่วงบางคูลัด ยี่สิบห้า ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง สามสิบสอง เมตร ลึก สิบเก้า เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไปแล้วทั้งแปลงพร้อมปลูกสร้าง ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ ติดถนนลูกรังกว้าง ห้า เมตร ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างโกดังไว้เก็บสินค้าหรือโรงงานขนาดเล็ก ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ สองหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ สามล้านห้าแสน บาท ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า สอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดิน ส่วนรายละเอียดต่างๆและพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านใดที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ